ขอต้อนรับคับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชวนมาชิวค่ะ t a e Mississippi. Papa was a copper and the mama was a hippie. In Alabama, she was w e a r i n g a hammer. r i c e you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What in the world? ตามกันมาดูเลยค่ะว่าวันนี้รายการของเราจะได้ความรู้อะไรกันบ้างตามเลยค่ะมาเยิ้มซีดทุเรียนทุเรียนจ้า อ๋อข้าวกราวเป็นที่ตุกข์เสือไทยเนาะสมุนไพร ผมมาเจอคนคนนึ่งมุณได่รู้จักเลยผมไม่ชอบที่หน้ามันเลยอ่ะใครวะลักษณะแบบนี้เหรอ From ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอุมโมงค์สวนพุทธธรรมนะฮะ There are Had their moments with lovers and friends as you can recall.